นิวซีแลนด์ได้ส่งข้อความที่แข็งกร้าวไปยังจีน ว่าทะเลจีนใต้นั้นเป็นน่านน้ำสากล เมื่อวันที่ หก ตุลาคม กองกำลังป้องกันประเทศของนิวซีแลนด์ออกแถลงการณ์ว่า เรือรบและกองทัพจะเดินทางผ่านทะเลจีนใต้ เพื่อเข้าร่วมการซ้อมรบนานาชาติ โดยระบุว่าเป็นเสรีภาพในการเดินเรือ และชี้ให้เห็นว่ากองกำลังป้องกันประเทศของนิวซีแลนด์ได้ปฏิบัติการในภูมิภาคนี้มานานแล้ว และบอกอีกว่าทะเลจีนใต้เป็นเส้นทางขนส่งปกติของเรือสินค้า เรือเดินสมุทรและเครื่องบิน จีนอ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้ถึงร้อยละเก้าสิบ แม้ว่าศาลอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศจะตัดสินเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่าการอ้างสิทธิ์เหล่านั้นไม่ชอบธรรม นิวซีแลนด์ได้เดินทางไปเข้าร่วมการซ้อมรบครั้งสำคัญกับออสเตรเลีย อังกฤษ สิงคโปร์ และมาเลเซีย ในคำแถลงระบุว่าการซ้อมรบดังกล่าวเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ